ดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ลาว HD ค่ะ จะมีลาว HD กับลาวสตาร์ในคลิปเดียวกันนะคะ ทุกคนลาว HD กับลาวสตาร์ในคลิปเดียวกันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำลาว X กับลาวทีวีแล้วก็นอยทีวีกับลาว HD แล้วก็นอยทีวีอ่าลาวทีวีนอยสตาร์กับลาว HD แล้วก็จะทำให้ไปเป็นทั้งสามคลิปอะทุกคน เออ ความยากเนาะ มาลาว HD นะคะ ไป สูตรที่หนึ่งนะคะ ศูนย์หกเด้อ ฟันศูนย์นะ เจาะศูนย์หกสองให้เลยนะคะ ตัววิ่งรูดจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ตัวเจาะเหมือนกันหมดเลยนะคะ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้า ซื้อหกสองอย่าลืมสองเก้านะ หกสองหกห้าหกเก้านะคะ เราจะเจาะสองให้อีกหนึ่งตัวนะคะ อ่า นี่ เน้นอะไรอ่ะ อ่า ศูนย์หกค่ะ นี่นะคะ สูตรที่หนึ่งนะ สูตรที่สองก็ไป ศูนย์สองนะจ๊ะ ซื้อสองหนึ่งอย่าลืมสองเจ็ด สองหนึ่งสองห้าสองแปด อ่า นี่เลยนะคะ เน้นเหมือนกันค่ะ ต่างกันแค่ตัววิ่งรูดนะทุกคน แต่ว่าฟันศูนย์เหมือนกันแค่นั้นเองนะคะ ชอบ เจาะ ก็ไปได้นะคะทุกคน ศูนย์หก ศูนย์สอง หกสอง แล้วก็สองเก้า ห้าม ประมาณนี้นะทุกคน นี่คือ ลาว HD เด้อ ลาว HD นะคะ ลาว HD ทุกคนดูให้ดีนะคะ ตัวเน้นอะไรก็ว่ากันไปนะทุกคนนะ ชอบสูตรหนึ่งก็ไปสูตรหนึ่งนะคะ ชอบสูตรสองก็ไปสูตรสองนะคะ อ่า ประมาณนี้เลยนะ ลาว เอช ดี ทุกคน ลาว เอช ดี นะคะ ลาว เอช ดี ผ่านไปก็จะไป ลาวสตาร์ ลาวสตาร์รอบดึกอยู่กับกลางคืนอยู่ในกลุ่มนะทุกคน บอกแต่ลาวปกตินะ ลาว ลาวสตาร์ปกติ ลาวสตาร์ตอนบ่ายสาม อ่า บ่ายสามสี่สิบห้าเนาะ อ่า พรุ่งนี้จะได้บอกให้ใหม่ว่าอะไรนะคะคุณ ถ้าหนูว่างก็จะมาลงคลิปให้นะทุกคน ถ้าไม่ว่างก็คือไม่ได้ลง ให้นะคะ แต่ว่าในกลุ่มมาลงให้ตลอด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดนะ เจ็ด เออไม่ใช่สี่ทุกคน หนูขอโทษ หนูขอโทษ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ดนะคะ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด แล้วก็สองห้า แล้วก็อะไรอ่ะ แล้วก็สองห้า แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะ ไอ้วิน หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดนะคะ อืม เดี๋ยวจะเน้นให้ ดูดูเข้าใจไหม ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด อืม อ่ะ นะฮะ อืม สูตรที่สองไป ชอบสูตรไหนไปสูตรนั้นนะคะ ไม่ชอบผ่านนะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก นะคะ แล้วก็หนึ่งสี่จ้า สองห้า ทุกคนจะงงนะว่าสองห้านี่คืออะไร สองห้าก็คือตัวเด่นประจำวันของวันศุกร์นะ หนูก็เลยติดไปด้วยนะคะ สองกับห้านั่นเองนะคะ สองกับห้านั่นเองนะทุกคนนะ สองกับห้า อืม เน้นอะไรเอ่ย อืม นะคะนี่นะคะสำหรับ ลา ลาวสตาร์ เอ๊ะ ใช่ลาวสตาร์ <laughs> เนี่ย เยอะแล้วก็ลืมหลงหลงลืมลืมนะทุกคนขออภัยทานอภัยนะคะทุกคน อ่า ชอบอันใดเด้อไปอันนั้นเด้อค่ะ อันนี้ลาวสตาร์ ลาว เอช ดี กับลาวสตาร์นะคะลาว เอช ดี กับลาวสตาร์นะ วันนี้นะคะนี่ประมาณนี้ชอบสุดไหนก็ไปสุดนั้นนะทุกคน ประมาณนั้นเด้อ นี่นี่นะ ขอให้โชคดีนะคะ